วัดเดือน โอ้ย ใส่แฟตได้หลายเลย
สวัสดีครับ ผู้แมงเวนหนามเลยวะสงสัยต้องเด็ดลบเลย สงสัยเด็ดลบเลยสวัสดีครับ
เอางั้นเหรอ ครับ
เออ
นี่คือสถานที่เที่ยวที่แรก ก็คงได้เพียงกลิ่นกาย จ้องมองเนตรน้องปานใด ก็คงไม่ซึ้งสักเท่าไหร ปาก ฉันก็เลยว้าวุ่นใจ
สวัสดีครับ
อยู่คนเดียว อยากจับข้อ
สวัสดีครับน้องแนน
เหลือเกินไม่ใช่ล่วงเกินอื่นใด เพื่อมัน
มึงจำเร็วที่ไหนแอนโอ้ย
ไปถึงหัวใจอยากรู้ ข้างใน ใจของเธอ
โอ้ยใส่หนากูเลย
สักนิด ก็พอ ก็คงไม่ขอทุกสิ่ง แค่อยากจะให้รู้ใจจริง
คุยกับโคกมาเนี่ยเป๊ปซี่มาเนี่ย
ว่าเธอจะรักกันเท่าไร สิ่งใดมากกว่านั้น จะไม่ขอ ให้มากไป ไม่ลุกลามไม่ไหลเธอ
พิธีมอบเป็ปซี่
เหลือเกินไม่ใช่ล่วงเกินอื่นใด เพื่อมันจะสื่อ
เบียนปลาข้าง
ไปถึงหัวใจ
ข้างนี้ปลาดุกวะ
อยากรู้
หางแดงเนี่ย
ข้างใน ใจของเธอ อยากจับหน้าผากเธอคนดี
ปลาดุกหางแดง พี่บอก
แม่ซ้ำซ้อนคุย
ไม่ใช่ล่วงเกินอื่นใด
กลัวปลาข้างคัก
กูเมื่อยบวกมือ
มันจะสื่อ
ไป
ไปถึงหัวใจ
ว่าปลาดุก หางไม่แดงปลาดุกไง
อยากรู้ ข้างใน
แม่ซ้ำซ้อนนะครับบักโม
ใจของเธอ อยากจับจมูกเธอคนดี
ไปตลาดโต ปลาอยู่
ใช่มาย่ำยี อย่างไร
ในเงาอยู่แหละ
เพื่อมันจะสื่อ
แต่มันขึ้นมาแรงเงา
ไปถึงหัวใจอยากรู้ ว่าเธอรักกันเพียงไหน